เรานัดกัน เจอเจอกัน ไปด้วยกัน ตามหาความฝันอันรื่นรม
ไปเลยไป แอบบินตามนกบิน แอบปลอมเป็นก้อนหิน แปลงร่างเป็นแมลงจักรจันทร์ ถ้าอยากจะปีนก็ปีน แต่เราต้องมีพลัง ต้องเสริมกำลังด้วยการร้องเพลง เด็กซนจนเทวดา บนฟ้ายังกลุ้มใจ ส่งดาวประกายสุขใส ไว้ในใจเด็ก หากหัวใจยังงามตาฟ้าครามยังดีเรามี ทุ่งแสงตะวัน ค่ำคืนพลีดาว เช้ามีตะวัน ตราบใดโลกมีคนหวานฝัน ดาวสดใสเด็กสวยงาม
สารทเดือนสิบหรืองานบุญเดือนสิบถือเป็นพิธีกรรมที่ยิ่งใหญ่มากของคนนครศรีธรรมราชนะคะ ปีนี้ทุ่งแสงตะวันโชคดีค่ะมีโอกาสไปสังเกตการณ์ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายมีกิจกรรมพิธีกรรมที่น่าสนใจมากมายเลยนะคะโดยเฉพาะการจัดหมรับ ซึ่งเป็นการจัดที่สวยงามมีคุณค่าทำตามคติโบราณที่ทำมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลหมรับคืออะไรอีกสักครู่เด็กหญิงฟ้าใสชั้นป หนึ่ง จะเล่าให้ฟังสักครู่ค่ะ
นี่ก็คือเงินเหมือนกัน นี่คือลีซัม
สนับสนุนโดยบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เที่ยวไทยครึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคัก
ตลาดเช้าวันนี้พิเศษกว่าทุกวัน เพราะเป็นวันเดียวในรอบปีที่ขายแต่ขนมและของสำคัญสำหรับบุญใหญ่ของชาวนครศรีธรรมราช แรมสิบสามค่ำเดือนสิบเป็นวันจ่าย ฟ้าใส เด็กหญิงนพนลิน ทินนาม ชั้นป หนึ่ง มาจ่ายตลาดกับยายก่อนไปโรงเรียนค่ะ
ดูแล้ว สามถุง เอานะเท่าของทวดนะ เอาสองฟ้าใสรับจากยายเร็ว
ตะกร้าไม่พอแล้ว
ตะกร้าไม่พอแล้ว อ่า
ขนมครบแล้วยังมีสิ่งที่ต้องเตรียมอีกนิดหน่อย คือพืชผักผลไม้ ไม่ต้องซื้อค่ะ เพราะตาของฟ้าใสปลูกไว้รอบบ้าน วันทำบุญจึงมีของดีๆไปวัดเสมอ
เร็ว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 ดีมากเลย เอ้าดูไปช่วยตาไปช่วยตา เอายาวๆหน่อยคุณตายาวๆหน่อย เออ เอาอันนี้อะไรเนี่ย
อ้อย
อ้อย
ยายกับแม่เตรียมของทำบุญครบหรือยังช่วยกันสำรวจหน่อยค่ะ
หอมอยาก
อืมของใส่หมรับเนี่ยนะนี่อะไรนี่
สตอ
เอาสตอวางไว้เร็วตาเกลี้ยงชอบเนี่ยสตอ เราเรา เราทวดเอาไปทวดเกลี้ยงอ่าแล้วนี่อะไรอีกอ่ะ
ข้าวของต่างๆรวมทั้งขนมที่ตระเตรียมกันอย่างตั้งใจนี้สำคัญอย่างไร ฟ้าใสจะเล่าให้ฟังค่ะ
เขาเอาไปใส่หมาให้บรรพบุรุษ กินเอาใช้ เอามาเล่น เอามาทำเป็นเครื่องนุ่มห่ม เอามาทำเป็นแพร เพราะว่าบรรพบุรุษนั้นบาง บางทีจะเป็นเปรตอยู่ในนรก ไม่ได้กินอะไรพอเดือนสิบเขาก็จะปล่อยให้เปรตขึ้นมากินก่อนที่จะให้เปรตขึ้นมากินเราก็ต้องเอาของไปถวายพระส่งบุญไปให้แล้วก็ส่งอาหารก่อน
มีขนมห้าอย่างที่ขาดไม่ได้
ขนมลาขนมบ้า ขนมไข่ปลาขนมฟอง ขนมลีซัม มีอ้อย มีกล้วย มีสตอ มีลูกเนียงมีข้าวโพด
ยามเย็นๆลูกๆหลานๆและญาติพี่น้องทยอยมาบ้านยายหนูผิวผู้อาวุโสที่สุดของตระกูลนำขนมพืชผักผลไม้มาร่วมกันจัดหมรับค่ะ
ไปบ้านยายผิวเหรอ
อ้าวอ้าวยายพี่วู อ้าวอ้าวนี่เอาค่ะสวัสดียายเนี่ยพ่อ
ตาตา
คือแกลาดนี่แต่เช้า
อันนี้ส้มโอด้วยยาย
อืม
เอาค่ะเขาใส่เอาใส่ให้เลยลูก
นี่นี่ฮ่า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  นี่พ่อคือแกลาดเนี่ยแต่เช้านะ
เออ
ตึงนี่ตึงนี่น้องนี่จออู้นะนี่นี่นี่เออจออู้
เขาทำ
หมรับ
นี่
คือสำรับอาหาร
เอาไหมอัน
รวมทั้งข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นสำหรับบรรพบุรุษ
เรียง หนึ่ง
ในหมรับ ประกอบด้วยอะไรและสำคัญอย่างไร เด็กๆจะได้เรียนรู้จากกิจกรรมของครอบครัวค่ะ
เรียกอะไรอย่างนัดนี้
สับปะรด
พูดพูดสิเรียกอะไร
สับปะรด
บรรจุของหลายอย่างลงไปแล้ว อย่างเช่นอะไรบ้างคะเนี่ย
ส้มโอ ลูกเนียงกล้วยจำปาดา ค่ะ
โอ้ยพี่เอิญเห็นอะไรข้างล่างหรือเปล่าคะ มีอะไรอยู่ข้างล่างคะ
ฟักทอง
ใช่ไหม โอ้ มีฟักทอง บุญเดือนสิบ เป็นบุญประเพณีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชาวนครศรีธรรมราช เกิดขึ้นจากคติความเชื่อว่า ในบรรดาญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วนั้น ผู้ที่มีบาปมีกรรม ต้องทนทุกข์ทรมานเป็นเปรตอยู่ในอบายภูมิ จะได้รับการปลดปล่อยให้มาเยือนโลก เยี่ยมลูกหลาน รวมทั้งรับส่วนกุศลที่ลูกหลานอุทิศให้เพียงปีละครั้ง
เออเอาไว้นี้มาไว้ตรงนี้
คือในวันแรมสิบสี่ค่ำ
เย็บเพียงวางทับกันได้ไหม
และแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบ เมื่อถึงวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด ก็ต้องกลับไปรับโทษทันในยมโลกดังเดิม เปรตตนใดไม่มีใครทำบุญให้ ตอนเดินทางกลับก็จะเก็บใบไม้ใส่พกกลับไป
ไว้ตรงนี้ดี
แล้วโปรยใบไม้นั้นไปพลาง สาปแช่งลูกหลานและคนในตระกูลที่ละเลยเพิกเฉยไปพลาง การจัดหมรับ และทำบุญจึงต้องตั้งใจบรรจุสิ่งของที่จำเป็นทุกอย่างไว้ให้ครบถ้วน
ใหญ่เยอะพอยังเหลืออีกเยอะเลย
อันไหนเรียกหนมอะไรคะ
ไอ้นี้ขนมพอง
อ๋อ
ใช้ทำอะไร
ขนมพองใช้แทนแพ เรือ ขนมไข่ปลา
ความหมายยังไง
มันมีความหมายก็คือไว้ทำเป็น เครื่องประดับ เพราะว่ามันสวยนี่ขนมบ้าใช้แทนลูกสะบ้าไว้เล่นในวัน
เหมือนขนมไข่ปลา
สงกรานต์นี่ก็คือเงินเหมือนกัน นี่คือลีซัม
จากปากพนัง
ดีซัม
มันมีสองแบบก็คือไม่เจาะรูกับเจาะรู
อ๋ออันนี้ก็คือคล้ายๆกับเหรียญเงินเงินเหรียญที่เราใช้ทั่วไปทุกวันนี้คือจะกลมๆ
ค่ะไอ้นี่เหมือน
แบบนี้เหรียญ
สมัยโบราณ
อ๋อเหรียญเงินโบราณ
แรงโบราณมีรู
โอ้ เกิดมาไม่ทันได้ใช้แต่ก็รู้จักเก่งจริงๆเลยหลานใครเนี่ย โอ้
อืม
มี
ขนมลายังมีอีก
โอ้ขนมลามีความหมายพิเศษไหมคะ
มี
อ่าอธิบายเร็ว
ทำเป็นเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม
ใครที่เคยรับประทานขนมลา รู้ความหมายแล้วเนาะ จินตนาการฟ้าใสบอกว่าเป็นเหมือนกับผ้าเครื่องนุ่งห่มให้ผู้ล่วงลับ
ห่ม
เหมือนผ้าจริงๆด้วยแหละ
ลาลาที่มีชื่อเสียงของนครต้องลาปากพนัง ลาหอยราก
เพราะอะไรคะเพราะอะไร
หอยรากเขาทำมาดั้งเดิมทำมา
ปิดปิดปิด
ทำไมเราต้องเอาขนมใส่เรือใส่แพไปด้วยล่ะฟ้าใส
เพื่อจะให้บรรพบุรุษได้ข้ามแม่น้ำลำคลองหรือว่ามหาสมุทรไปหาลูกๆหลานๆ ตอนเดือนสิบ
หนมพองนี่ใช้แทนเรือแพ เอ่อเพื่อจะให้ข้ามห้วงมหาสมุทรเพราะว่าถือว่าเราเกิดมาเนี่ยอยู่ในห้วงวัฏสงสารเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในห้วงมหาสมุทรใหญ่ก็เลยต้องมีเรือแพข้าม ก็คือใช้พองเป็นเรือแพ
อ๋อค่ะช่างจินตนาการแล้วก็เหมาะกับเด็กๆด้วยเนาะ วันจัดหมรับ เป็นวันรวมใจของคนทุกรุ่นตั้งแต่ตายายลุงป้าน้าอาพ่อแม่ เด็กๆมีส่วนร่วมในงานบุญทั้งนั้น ขณะเดียวกันก็ค่อยๆซึมซับเข้าใจแก่นแท้ของประเพณีอันดีงามค่ะ
อ๋อ ตัวเล็กๆดอกไม้มาปลาแมว
มีใครช่วยกันจัดหมรับบ้างประมาณยี่สิบคนได้ที่มารวมตัวกันอยู่ในบ้าน
สามสิบ
เราเจอกันคนเยอะๆแบบนี้บ่อยไหม
ไม่บ่อยปีละหนึ่งครั้ง
การจับหมรับเนี่ยสนุกตรงไหน
สนุกที่ได้จะได้เอาของเข้ามา
แต่ว่าที่ว่านกชอบมากที่สุดได้แก่ขนมทั้งหลาย
ถูกต้องแต่ขนมที่หนูชอบที่สุดก็คือขนมลา
ขนมลาชอบเพราะว่ามันดูเป็นเหมือนผ้าไหมสีทองเลยสวยมากๆเลย
ไม่ใช่เพราะว่ารสชาติอะไร
นั่นทำไมถึงเส้นเล็กได้ล่ะคะ
เพราะว่าเขาเอากระป๋องมาเจาะรู
ค่ะ แล้วก็ก็บีบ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 ใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็เขาก็เอาที่ตัก
ค่ะ
ก็สักแป้งแล้วก็มาใส่กระป๋องกระป๋องนะแล้วเราก็ไปโรยกระทะพอกระป๋องออกเสร็จไม้ก็ต้องเขี่ยออกไปเลยแล้วก็จะมาอีกกระทะหนึ่ง
ถ้าเกิดชักช้าจะเกิดอะไรขึ้น
ไม่
ไม่เกรียมเลยเหรอ แล้วยังกินได้ไหมคะ
กินได้แต่ว่าไม่อร่อย
พรุ่งนี้ยกหมรับไปวัด มีกิจกรรมอีกหลายอย่างที่จะเกิดขึ้น อีกสักครู่ติดตามค่ะ เป็ดตัวนี้ทำไมน่ารัก อันนี้คือตัวอะไร
เปรต
ก็ทำมาจากอะไรเนี่ยฟ้าใส
สาธุ
วีโก้ พรีรันเนอร์ใหม่ เทคโนโลยีเหนือระดับเพื่อความคุ้มค่าของวันนี้และวันหน้า
สารทเดือนสิบเป็นประเพณีทำบุญในเดือนสิบเพื่อนำเครื่องอุปโภคบริโภครวมทั้งขนมสำคัญห้าอย่างไปถวายพระ อุทิศส่วนกุศลแด่บรรพบุรุษ ลูกหลานชาวนครศรีธรรมราชไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหนเมื่อถึงบุญเดือนสิบก็จะกลับบ้านมาร่วมทำบุญกันพร้อมหน้า แต่เดิมพิธีจะเริ่มในวันแรมสิบสามค่ำเดือนสิบเป็นวันจ่าย แรมสิบสี่ค่ำเดือนสิบจะเป็นวันยกหมรับไปวัดอุทิศให้กับบรรพบุรุษ และในวันสุดท้ายแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบเป็นวันฉลองหมรับและบังสุกุลในปัจจุบันหลายวัดยกหมรับและบังสุกุลในวันเดียวกันค่ะ วันนี้วัดวังไทรแน่นขนาดไปด้วยลูกๆหลานๆที่มาทำบุญมีการเผื่อแผ่ไปถึงผีไม่มีญาติหรือเปรตบาปหนาที่เข้าวัดไม่ได้ด้วยค่ะ อันนี้คือตัวอะไร
เปรต
เขาทำมาจากอะไรเนี่ยฟ้าใสเขาเอาก้นขวดน้ำอัดลมมาทำลูกตา
แล้วก็เอาแผ่นซีดีมาทำเต่า
สองคนสองคนอ่ะอ่ะอ่ะนี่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  เอา
สาธุ
คนโดยกาย สงบโดยกายวาจาโยมใจเราก็สงบ
หลังจากนี้ก็ถวายหมรับ สวดและบังสุกุลแก่ปู่ย่าตาทวดบรรพบุรุษและญาติพี่น้องที่ล่วงลับค่ะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ครบปีที่หนึ่งมาถึงแล้วนะยอกรับกันมา และตาสวยสวยตั้งอกตั้งใจให้คนเทจากไปด้วยกตัญญูโรช่วยไม่ลืมความสำคัญ สำคัญว่าสำคัญยึดโยงสัมพันธ์คนสัญจรเดือนสิบคืนคอนลูกนกบินลบบานอยู่ใกล้อยู่ไกลหลั่งไหลคืนทินทานรวมญาติทำทานทำบุญรวมกัน ประเพณียิ่งใหญ่ ริมฝั่งอ่าวไทยเมืองลิกอ ออว่าออทุกคนเฝ้ารอให้มาถึงปีหนึ่งหนหนึ่งได้ชิงเปรตกันนุกนานทุกปีเททุกบานลูกหลานได้กลับเรือนบรรพบุรุษไม่เลือนยังอยู่ในความทรงจำรอปีเทสายน้ำได้ไล่คืนตอนกำเนิด
วันนี้ถือเป็นวันที่มีโอกาสดีมากค่ะเพราะว่าแต่ละคนก็มีจิตใจที่ชุ่มชื่นเบิกบานได้อุทิศส่วนกุศลให้กับญาติมิตรผู้ล่วงลับไปแล้วในขณะเดียวกันหลายๆคนที่ไม่มีโอกาสได้พบปะกันก็ได้มาพบปะกันในวันนี้ค่ะ งานบุญเดือนสิบสะท้อนความกตัญญูของสังคมไทยที่มีต่อบรรพบุรุษและเชื่อว่าจะสืบทอดต่อไปเช่นนี้จนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานและตลอดไปค่ะและข่าวดีสำหรับช่วงปิดเทอมนะคะสำหรับน้องๆเด็กๆที่อยู่ในช่วงปิดเทอม เรามีของขวัญให้ค่ะเขียนจดหมายหรือเรียงความเล่ามาว่าความสุขในวันปิดเทอมคืออะไร พี่ๆทีมงานจะพิจารณาแล้วก็จะส่งสมุดบันทึกรักป่าไปให้เตรียมไว้ให้ยี่สิบเล่มด้วยกันค่ะ ส่งมาที่ตู้ปนยี่สิบห้าปทฟสามแยกลาดพร้าวกรุงเทพหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งนะคะแล้วพบกับทุ่งแสงตะวันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ